โลก วิวัฒน์การยุคใหม่ โลกร้อนด้วยตัณหา ร้อนด้วย โทสะโมหะ กิเลสแล่นบังตา โลกนี้ไร้ความปราณี สัตว์เดรัจฉานหลาย บ่รู้บุญคุณบิดามารดา ไม่รู้จักคุณปู่ย่าตายาย เลี้ยงมันมา กลับมาทรยศมาตบมาตีมาฆ่า สังคมไทยศาสนาพุทธสอนให้คนรู้จักบุญ สอนให้มนุษย์รู้ตอบบุญแทนคุณผู้มีอุปการะ แต่สัตว์เดรัจฉานในคาบมนุษย์เยอะ พวกนี้ไม่รู้จักบุญคุณ มารดาบิดาปู่ย่าตายาย พวกนี้อำมหิตมาก ดังเราจะเห็นได้ตามข่าวมีทุกวัน ฆ่ายาย ยัดใส่กระสอบ ฆ่าลุงหมกไว้ที่กลางป่าสวนยาง ฆ่าพ่อตัวเอง หาว่าบ่นดุ หาว่าบ่นมาก สังคมเราทุกวันนี้ถือว่าโลกของเราเจริญ ก็อย่างที่อาตมาเคยพูดเคยคุย เจริญแต่วัตถุ พัฒนาแต่ถนนหนทาง สิ่งที่สวยงามก็เป็นการตกแต่ง พัฒนาชุมชนให้มีความเป็นระเบียบ พัฒนาทางให้เดินง่ายไปง่าย แต่ไม่มีที่ไหนยอมพัฒนาจิตใจมนุษย์ หรือว่าสั่งสอนมนุษย์ ให้เรียนรู้ธรรมเรียนรู้ศีล รู้จักบุญคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไม่มี ห่างศีลห่างธรรม ปู่ย่าตายาย บ่พาลูกพาหลานเข้าวัด วันพระวันศีลก็บ่รู้จัก หวังจะให้ลูกเป็นคนดี จะเป็นคนดีได้ยังไง เด็กทุกวันนี้ไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรม รู้จักแต่โซเชียล รู้จักแต่อินเทอร์เน็ต รู้จักแต่ยูทูบ รู้จักแต่เกม มอมเมา คำว่าศีลธรรมบาปบุญ สร้างบุญสร้างกุศลไม่รู้ คนเฒ่าคนแก่ก็ปล่อยปละละเลย ฝึกสอนลูกหลานไม่มีเหมือนดังแต่ก่อน เอาแต่ความสนุกสนาน เอาแต่ความมักง่าย ยัดใส่ให้ลูกให้หลาน ถึงเวลาเกิดเรื่องเกิดราวมา ใครใกล้ตัวก็คือคนที่เราเลี้ยงมาเอง ทำร้ายเราเอง ฆ่าเราเอง เด็กทุกวันนี้ไม่รู้หรอกศีลเป็นยังไง ไม่รู้ดอกบาปเป็นยังไง บุญเป็นยังไง ไม่รู้ รู้จักแต่เกม เล่นสนุกไปวันๆ ได้เล่นก็พอใจ ไม่ได้เล่นก็โวยวาย ทำลายข้าวของ ดังเราจะเห็นได้เด็กๆทุกคน บางคนก็ติดยา ตกเป็นทาสยาเสพติด ตกเป็นทาสกัญชา นี่ลำบากที่เราจะฝึกลูกฝึกหลาน หัดลูกหัดหลาน ให้อยู่ในกรอบในศีลได้